วัสดีวันสิ้นปีของ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นหกแปดเด้อค่ะพี่น้องมื้ออื่นนี่สิ้นปีแล้วทักทายยามเช้าจ้ะ ค่ะสวัสดีจ้าสวัสดีวันสิ้นปีค่ะทุกคน สุขสบายสบายดีทุกคนนะคะ ทักทายยามเช้าจ้าบรรยากาศที่บ้านเฮา <laughs> ใส่บาตรวันสิ้นปีของปีแรกบ่ ทักทายยามเช้าค่ะ อากาศเย็นๆหนาวๆคุณ คุณลำไยของแท้เลยเนี่ย
อินฟู อินฟูไทยบ้าน
อินฟูไทยบ้านอันวันวันสิ้นปีเนาะ
แล้วปีใหม่เมื่อบ่ลำไยเมื่อมื้อไหน
เมื่อมื้อใดเนี่ย อีแต่เด็กเทพเลยเนี่ย
พ่อแม่มึงอยู่ใส่
เออ
พ่อแม่มึงอยู่ใส่ภาษาว่าพ่อแม่มึงสั่งสอน
เออ
พ่อแม่มาให้กินมาสั่งสวัสดิเวท
เออ กัดหมาวัดว่ะ
ว่าจักวัดได้ยังไงมันเป็นหมู่เนาะ ว่าเนี่ยอันไอ้ร้านขี่รถเขามาเมืองเพิ่นไปเจ้าเอามาแล้วมาบ่มีคนเลย
บ่มีถาแต่เอามาหั่นแหละ
เดี๋ยวนี้
อืม สิ้นอายุแล้วกันเด้อ ถ่ายก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีวันสิ้นปีนะคะ ทุกคนขอให้โชคดีวันปีใหม่พรุ่งนี้ก็ปีใหม่แล้วนะคะ ทักทายพี่น้องบ้านเฮา เนี่ยใส่บาตรยามมื้อเช้าค่ะ อืม
กำลังกินเขา
อืม
ใช่เป็นไม่ค่าเนี่ย
ซื้อหมูจ้ะพี่น้อง เนี่ยจะปั่นซื้อหมู ซื้อหมูไปทอด เนี่ยไม่ขาดจ้ะ คุณหญิงแพร
ถามไม่ค่าแล้วยัง
<laughs> ขายดีไหมคะแม่ค้า
ดีจ้า
ใส่ปีใหม่เนาะขายดีเนาะ เป็นมาอันรัดใส่บาตรยามมื้อเช้าเพิ่นซื้อเพิ่นมาขายหมูพร้อมพี่น้อง หมูซาเล้งหมู หมูซาเล้งตามหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะผู้ใดผู้ละโลสองโลเนาะค่ะเนาะพี่นะ โลละร้อยเท่าใดก่อนนี่เดี๋ยวนี้ร้อยหกสิบบ่ ร้อยหกสิบบาทพี่น้อง เพิ่นคั่วเพิ่นก็เลาะขายน้ำบ้านเนาะค่ะเนาะ จ้าทักทายยิ้มได้แม่แม่ค่ะก็ได้ สปานได้แบบ เนื้อติดมันเนาะค่ะเนาะหนังหมูจิไปทอด ทอดกรอบกินปีใหม่เนาะ นี่จ้ะ
วันนี้ใส่ปีใหม่พุ่นนี่แหละ
อุ้ยเอาจักโลอุ้ยพวกอุ้ยกำลังมาซื้อ อุ้ยเอากิโลอืมผู้เดียวหนึง อุ้ยกำลังมาซื้ออุ้ยมาแต่ทงมาอุ้ย อืม
เริ่มมืดแล้ว
ซื้อผักพี่น้องซื้อผัก
โอ้ยเนาะ
ซื้อหมูมาแล้วก็มาซื้อผัก ซื้อบักทั่ว แม่ค้ามาเลาะแม่ค้าแมว
ใช้หมักถั่ว
เด้สั่งบักทั่วเศร้าบาท อืม
ถั่วบ่งามดอกว้าวกับรุ่นนี้แหละ
นะ อืม ซ่อมผักลวกกินกับ ตำบักหุ่งก็แซ่บเลยเนาะโอ้หน่วยอ่ะมันดักปลายแล้วเนาะหน่วยปลายมันเนาะ
บอกบ่แม่นป่า
ทักทายยามเช้าจ้า ย่าสายป่านสิมาเก็บผักมื้อนี้พี่น้อง ผักกาดซ้อม จ้ะ ผักกาดซ้อมก็ยาวเลยพี่น้อง บ่ได้เก็บหลายมื้อแล้ว เดี๋ยวอันย่าสายป่านสิถ่ายให้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ นี่จ้ะ บ่ได้เก็บหลายมื้อแล้ว มันยาวเนาะค่ะเนาะ ผักอยู่บ้าน นี่ค่ะ ขึ้นยาวและแห้ง งามๆ เก็บให้พี่น้องเบิ่งก่อน ผลผลิตขึ้นได้กินแล้ว ผักกาดซอม เอาป่นปลาดุกพี่น้อง จ้ะ งาม อันนี้ผักชีลม ซุมนี่ซุมอยู่ห่างมัน ตัวนี้อยู่ห่างมัน ยอดงามๆจ้ะ ปลูกทุกอย่างที่กินได้เด้ จ้ะ เดี๋ยวสิไปเอาหน้าบ้านให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทักทายกับวัน สิ้นปีของวัน จ้ะ อันนี้ผักบัว ผักบัวเลยปลูกหมู่บ้านนี่พี่น้อง จะหั่งไว้ ทักทาย ยามเช้า นี่ค่ะ ที่ต้นหน้าบ้าน แถวหน้าบ้าน ปลูกกระซ้อมขึ้นหลายละ เก็บหน้าบ้านกัน อันนี้คืออยู่หน้าบ้านจ้า ปลูกเลาะหัวเพื่อนพี่น้อง งามๆคือกัน หน้านี่ปลูกไซก็ได้กินเนาะค่ะเนาะผักกาดซอม เพราะว่ามันมักหน้าหนาว จ้ะ สวยงามขนาด แกยังปูเอ้ย
เก็บผักเก็บผักหอมพี่น้อง
แค่หอมป้อม ป่นปลาดุกเนาะค่ะเนาะ
ป่นปลามันป่นปลา
ก็ยังกินป่นปลาดุกยามเช้าจ้ะกับลวกผักเนี่ยเนาะค่ะเนาะ ผักกาดซอม เอาอยู่บ่ยอผักตบนะ
บ่บ่
บ่ลวกใส่กันบ่ จ้ะเขียบสุก เขียบเขียบแรงพี่น้อง นี่เก็บเอาจากนี่ สุกนี่ค่ะ กินมะเขียบสุก
พอใช้ผัก
อืม เป็นหลายหน่วยเนาะ อยู่ใกล้น้ำเราได้กินตลอดพี่น้องเขียบสุกต้นนี่เขียบต้นนี่ จ้า มื้อนี้มาเข้าดาวอยู่บ้านเพื่อนพี่น้อง อัน ย่าสายป่านออกจากอันเวร ออกจากด่านเนาะค่ะเนาะ
บ่อยาก
<laughs> ออก
ออกจากเวร
<laughs> ออกจากออกจากด่านเนาะค่ะเนาะด่านชุมชนที่ว่าย่าสายป่านไปไอ
ท่านได้ไปฮอดด้านน่ะบ่
ดูแลความปลอดภัยให้เนาะค่ะเนาะ
บ่
ออกมาจากนั้นแล้ว
พกกุญแจไปแล้ว
ย่าสายป่านก็เลยมาเข้าดาวอยู่บ้านเพื่อนเข็มกำลังจี้ข้าวจี่ค่ะ จี้ข้าวจี่รอฮอดหกทุ่มพู้นเด้พี่น้องเอ้ย
สิฮอดบ่
เดี๋ยวนี้หาก็สามทุ่มยามใดจั่งสิฮอดหกทุ่มอะนะ ย่าสายป่านให้อยากวินวินหัวแล้วเดี๋ยวนี้ เออ
บ่ได้สร้างภาพเด้อตอนหันติเมาอีหลีติ
ค่ะ เออ อันพี่สาวเพิ่นมาแต่เมืองนอกเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็เลยมาเข้าดาวอยู่บ้านเพิ่น จ้ะพี่อ่อนก็มาพี่เสมก็มานำกันจ้าสวัสดีค่ะ
ครับมานำกัน มาค้ำคูณนำกันนี่แหละ
ค่ะ มาอันเข้าดาวนำกันเด้อพี่น้องเด้อ
โอ้ทำไมพี่ไอเล็กเก่งจังเลยว่ะ
ไปไสมาไสก็ไปมานำกันแหล้วกับพี่อ่อนพี่เสมกับเพื่อนเข็มนี่แหละค่ะ
แต่ว่า
<laughs> ฮักกันแพงกันคือเก่า
แต่ว่าพี่เซฟนั้น
จ้ะ
สายป่านโมโหได้ว่าพ่อเกษมทรัพย์นั่นจังสิฮู้นะ
คือใคร <laughs> พ่อเกษมทรัพย์ก็รู้แล้วล่ะติ
ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้นั่นนะไอ้นางวันนะ
ค่ะ อันนี้พี่ต้อยเนาะค่ะเนาะ อันนี้พี่เศษ <laughs> กินข้าวจี่ค่ะ ค่ะ พี่แก๊สพี่แก๊สนี่คงจะหนาวแห้งเนาะค่ะเนาะนอนหุ้มผ้าอยู่ค่ะ
จุ่มไข่ย่างเลย ต้องให้มันแห้ง
หน้าหนาวเป็นตาแซ่บขนาดพี่น้องเลย
เดี๋ยวพอกลับไประยอง
คุณพี่เลศค่ะ <laughs> เดินชมบรรยากาศรับลมหนาว <laughs> เข้าดาวพี่น้อง หนาวกะบ่ปานใดดอก คือ ยี่สิบองศาเนาะค่ะบ้านย่าสายป่านนี่ บางหมองก็สิบแปดสิบเก้าแล้วแต่เนาะค่ะเนาะยี่สิบเนี่ยคือว่าถือว่าธรรมดาเนาะ จ้ะ เออ
จะได้ผิงไฟพร้อมแล้วเนาะ
เออจนได้ฟิงไฟพูดแหละพี่น้อง <laughs> จีเขาจีท่าใครนี่จ้ะ
จี้เขาจี้ถ้าใครพร้อม
นี
ไปลักใคร่แม่มาพวกยาเนี่ย
<laughs> ไปลักไข่ไผมาเนาะดึกป่านนี้เนาะ
ใครยายภู
<laughs> ลักไข่ยายพูดติ
ใครนะภู
นั่นผู้ใครหลายเนาะ
<laughs> นี่จ้ะ
ไอ้มุกดาเองเป๊กของ
ฝรั่งพ่อใหญ่ เพิ่นก็เข้าดาวเบิดคุหมองเนาะค่ะเนาะ ได้ยินแต่เสียงเพลงหม่องใดก็ได้ เพื่อนนี่ก็รอเข้าดาวกับเพื่อนรอหกทุ่มซะก่อนจั่งสิเมื่อนี้จากกันเนาะ เว้าคือสิหนีจากกันเนาะ ไม่ว่าปีใหม่หรือปีเก่าเราก็รักกันเหมือนเดิมนะคะ ทุกๆคนค่ะ สวัสดีปีใหม่จ้า
มีนาเมษา
มื้อนี้ย่าสายป่านมาวัดค่ะ
ช่วงใดช่วงหนึ่ง
อยู่วัดศรีมงคลบ้านตาดเนาะค่ะ
ต้องไปเบิ่งปฏิทิน
มาใส่บาตร
ทางสุริยคติ ดวง
นี่มาวัดค่ะทำบุญตักบาตรวันปีใหม่
ต้อนรับปีใหม่
วันสิ้นปี
ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แต่ว่ากันอีกได้ข้ามปี
มัวเถอะวะ อยู่ที่วัดจ้า
ซึ่ง ทายา
เช้านี้ทำบุญตักบาตรนะคะ
ทางคันติสุทันตเวทนา
ตักบาตรที่วัดค่ะ
จิต วา มุเนโท ธรรมสนิวสุสารุนันตังเมตตังปุเตกเวทินา จิตวา มุเนโท ตันเตชะตาภวตุเต ชยมะ ทนังชนะการ
ใส่
เตนะโสมเวทินาจิต
เอาอยู่ไทยอะบาทงามเนี่ย
วามุเนโท
ไทยบาทงามสะดอ
ตันเตชะตาภวตุเตชยมะหาลา
เออ
เมตตา โทตันตุปะเทกเวทินาจิตวา มุนิโท ตันเต ชะตาภวตุเตชยมะ หารา นิ ภวตุเตชยมะคาลาเน ตาปิพุทธชยม คาลาอัฏฐคา
ก็ที่รักใครเอาคนสวย
ทา โย วะจันโนทินะทิเน
คุณพี่
สารเต มะตันเท ตวะทังสุขังอธิคมยนาโน สัพพัญโย ชยมัง โตโพธิยาโม เลสกายานะนันทิวัฏ บารมีแห่งองค์ พระพุทธศรีมงคลตลอดจน บุรพาจารย์ วัดศรีมงคลแห่งนี้มีหลวงปู่นั้นเป็นต้น และบุญกุศล ที่ญาติโยมเฮา ได้เหตุได้กระทำมาแล้วนั้น ในเมื่อนี้ก็มี ไหว้พระรับศีล ตักบาตรหยาดน้ำถวายสังฆทานเป็นต้น ขอจงได้ร่วมกันเป็นตบะเป็นเดชะ เป็นภาวะปัจจัย หนุนนำดลบันดาลประทานพร ให้ท่านทั้งหลายพร้อมด้วยครอบครัวบริวาร จงประสบพบเจอแต่ความสุขความเจริญ เจริญในหน้าที่การงาน เจริญด้วยจตุรพิธพรชัยคืออายุวันนะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ปราศจากทุกโศกโรคเวรภัยอันตรายทั้งหลายทั้งปวง สุขภาพร่างกายแข็งแรง และหากว่าท่านทั้งหลาย ปรารถนาในสิ่ง อันใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบด้วยศีลธรรมแล้ว ขอให้ความปรารถนานั้นๆของท่านทั้งหลายจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จ สมตามที่มุ่งมา่ปรารถนา ทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ